สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ งามโฉม ชั้นม สี่ทับสี่ เลขที่หนึ่ง ค่าอุปสรรค เอ็กซะสิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบสาม เทระสิบกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เดคาสิบ เดชิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า โตสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อะโตสิบกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐาน ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มการส่องสว่าง มีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หนึ่ง เรเดียน สอง สเตอเรเดียน